ลงโต๊ะสิบสองเลยลูก
สามสามนะคะ สามสามค่ะ
ขอเชิญหนุ่มหล่อสามสามที่หน้าฟลอร์ด้วยนะจ๊ะ
หนุ่มหล่อสามสามค่ะหน้าคมเข้มค่ะ
นี่แน่นี่แน่
คุณพี่อยากจะให้น้องโชว์อะไรไหม
วายขออนุญาตนะคะพอดีคุณลูกค้าถามว่าน้องๆเนี่ยน้องหมายเลข เอฟ สามสาม เนี่ยถ้าสมมติว่าซื้อดื่มให้ปุ๊บจะมาดูแลคุณพี่อย่างไร
ดูแลไหมลูกสุดความสามารถไหมจ๊ะ
ขออนุญาตฟังเสียงได้ไหมคะคุณแม่
สุดความสามารถค่ะพี่ขาอ้ายล่ะ
กี่ดื่มดีคะวันนี้ อ่าขออนุญาตเริ่มต้น เอฟ สามสาม ที่สองดื่มค่ะ
สองดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ มีใครสู้อีกไหมคะ น้องๆกำลังแบบว่าช่วงเปิดหัวค่ำเลย
สองดื่มครั้งที่สองค่ะและถ้าหากว่าไม่เราหรือขออนุญาตประกาศสามดื่ม
ดื่ม
ครั้งสุดท้ายขอเชิญ เอฟ สามสาม ที่โต๊ะคุณ
เอ
โต๊ะคุณพี่คนสวยเลย
พี่คนสวยค่ะ
อ
ค่ะ
ขออนุญาต
ลงไป
เลิศ
ค่ะ ขออนุญาต
เลยลูก
เอฟ หกสิบสอง ค่ะ
เอฟ หกสิบสอง ลูก เอฟ สิบสอง เชิญข้างหน้าเลยลูก
อ่ะ
เอฟ หกสิบสอง นะคะ คุณลูกค้า request มาว่าอยากให้พูดภาษาญี่ปุ่นให้ฟังและเต้นให้หน่อย
อ่ะพูดภาษาญี่ปุ่นลูก
こんにちは。
น้องตื่นเต้นน้องตื่นเต้น
ジュンと申します。よろしくお願いします。
อ่ะ
เออ
อ่ะน้องน่ารักน้องน่ารัก
อะไรแบบนี้ถ้าอยากฟังมากกว่านี้อาจจะต้องเรียกน้องแล้วถ้าอยากฟังมากกว่านี้ต้องไปฟังที่โต๊ะเนาะ
อ่ะเรียกแล้วค่ะ
โอเคครับ
อ่ะขอให้น้องโชว์เอวสักหนึ่ง step นะคะ โอเค โอเคค่ะ งั้นขอเปิดการประมูลค่ะ เอฟ สามสอง ค่ะ ที่สองดื่มค่ะ สองดื่มครั้งที่หนึ่ง
มีใครสู้ไหมจ๊ะ
สองดื่ม ครั้งที่สอง
มีใครสู้ไหมจ๊ะ
สองดื่มครั้งที่สามอ่ะลงมาที่โต๊ะสิบ
เอ
เลิ
เลยค่ะ น้องจู
อ
น
ศ
ค่ะ มีโต๊ะ
อ่ะ
สนใจน้องคน
ไหนอีกไหมคะ
ขออนุญาตค่ะขออนุญาตเนี่ยค่ะขออนุญาตหนุ่มหล่อ เอฟ สี่สิบเอ็ด ที่หน้าฟลอร์นี่ค่ะขอ
เอฟ
อ่ะเอฟ
อนุญาต
สี่สิบเอ็ดลูก
สี่สิบเอ็ดค่ะลูก เอฟ สี่สิบเอ็ด ค่ะลูก
อยาก
ผู้ใดล่ะ
ได้ค่ะ
ไปไหนคะลูก
F เท่าไหร่นะ
หมายเลขอะไรหมายเลขอะไร
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตขัดข้องนิดหน่อยค่ะทางบ้านโอนดื่มมาแล้วแต่แจ้งเลขผิดเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางบ้าน recheck ดื่มอีกสักครู่
โห
โอเค
หนึ่งเนี่ยค่ะขอบคุณค่ะ
นี่
อ่ะ
ได้อะไรอีก
คุณพี่คะน้องเหงาไหมเอาอีกเพิ่มหนึ่งไหม ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
เอฟ ห้าเจ็ดครับลูก
เอฟห้าเจ็ดขึ้นบนฟลอร์ได้เลยจ้ะ
อู้ คนนี้คือ <laughs> คนนี้คือสุดๆอ่ะ
อ่ะ
เอฟ ห้าเจ็ดเท่าไหร่จ้ากี่ดื่มจ้า
เอฟ ห้าเจ็ดค่ะ สองดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะพี่อ้ำ
อ่ะสองดื่มครั้งที่หนึ่งในส่วนของ เอฟ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ
มีท่านใดสู้อีกไหมคะ
มีไหมเอ่ยถ้าไม่มีขออนุญาตประกาศ สองดื่มครั้งที่สองกับ เอฟ ห้าสิบเจ็ด และขออนุญาต
สองดื่มครั้งที่สามค่ะ
เชิญค่ะเชิญเอฟ
เชิญค่
ห้า
ลงโต๊ะ
ะ
สิบเจ็ด ที่โต๊ะได้เลยจ้า
เลยลูก อ่ะมาม่าอ้ำเลยจ้า
ครับบอลครับบอล
request ใครอีกไหมคะคุณพี่ขา
คนต่อไปจ้าคนต่อไปมีไหมจ้า
เขาเหงาเขาเหงา
มีน้องท่านใดเพิ่มเติมไหมจ้า
มีโต๊ะไหนเพิ่มเติมไหมจ๊ะพี่จ๋า
เลือกช็อปกันได้เลยนะคะจริงๆแล้วไม่ว่าจะมากี่ท่านสามารถเรียกหนุ่มหล่อลงมา entertain ได้มากกว่าหนึ่งคนแน่นอนค่ะ
ใช่นะครับรับรองว่าน้องๆจะดูแลนะครับเป็นอย่างดีนะครับก็คือน้องสามารถไปเป็นเพื่อนดื่มนะครับแล้วก็น้องๆจะไปดูแล
อ่า
take care นะครับสามารถพูดคุยกับน้องๆได้เลยนะครับ
อ่า ไม่ว่าจะโสดเศร้าเหงาเหนื่อยนะคะหนุ่มหล่อของเราทุกคนค่ะพร้อมที่จะลงมาบริการแล้วก็ดูแลอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์และเต็มที่แน่นอนนะคะชอบหนุ่มหล่อคนไหนสามารถยกมือขึ้นค่ะแล้วก็แจ้งมาม่าทุกท่านที่ standby ใกล้ๆโต๊ะได้เลยนะคะ
ทางบ้านทางบ้านยังเลือกได้อยู่นะครับทางล่างทางบ้านยังเลือกได้อยู่เนาะทางไลฟ์สามารถแจ้งมาได้เลยนะครับพิมพ์มาได้เลยหรือว่าแจ้งทางแอดมินได้เลยนะครับทางบ้านสามารถให้น้องได้ นะครับน้องคนไหนนะครับก็ดูผ่านไลฟ์แล้วก็แจ้งได้เลยนะครับ
ขออนุญาตค่ะขออนุญาตนะคะ
อ่า
เอฟ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะทางบ้านให้สี่ดื่มค่ะ
ว้าว
นะขึ้นมาทางหน้าเลยลูก เอฟ เจ็ดสิบ
เอฟ เจ็ดสิบเจ็ด
เอฟเจ็ด ออกมาเลยครับลูก
เจ็ด
อ่า
เอส สิบ เจ็ดสิบเจ็ด อ่ะยืนตรงกลางเลยลูกยืนตรงกลางเลย
ขอเชิญที่หน้าฟอร์แล้วก็สวัสดีครับรอนๆสักหนึ่งแมตช์นะลูกนะ
สี่ดื่มสี่ดื่มนะคะจากทางบ้านนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะมีท่านใดอีกไหมคะเพิ่มเติมทางหน้าทางหน้ารายได้นะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
มีใครเพิ่มเติมไหมคะ
โอเคน้องเจ็ดสิบเจ็ดเมื่อกี้ได้ดื่มแล้วเดี๋ยว
อ่ะ
ลงมาเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
มานี่เลยลูกมานี่เลยลูกมาจ้ะมาหาพี่จ้ะ
พักผ่อนด้านนู้นเลยค่ะลูกขา
จ้า มีท่านใดเพิ่มเติมไหมจ้ามีน้องท่านใดเพิ่มเติมไหมจ้า ทางบ้านสามารถสู้ได้เลยนะจ๊ะตอนนี้ทางบ้านสามารถสู้ได้เลยนะครับ
อ่ะ ยกมือเลยนะคะเผื่อเผื่อท่านใดอีกเผื่อท่านใดน้องเหงาๆนะคะชูมือขึ้นได้เลยแจ้งหมายเลขได้เลยนะคะ
ลูกค้าหน้าร้านหลายๆท่านนะครับอาจจะยังไม่เข้าใจกติกานะครับก็สามารถสอบถามมาม่าหรือสอบถาม
ตอนนี้ ค่ะ ฮะ
พนักงานของเราได้เลยนะครับทุกคนเลยนะครับว่าสู้อะไรยังไงบ้าง
เอฟ สิบเก้า เอฟ สิบเก้า ลูก
เอฟ สิบเก้า จะลูก เอฟ สิบเก้าจ้ะ
สองเก้า F F สองเก้า ยืนเลยครับลูก
เชิญสองเก้าที่หน้าฟอร์จ้า
สองเก้าจะลูก ข้างหน้าเลยจ้า
พี่กิ่งให้สองดื่มนะคะสองดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ มีใครสู้อีกไหมคะ
โอ้ยน้องน่ารักมากเลยนะเนี่ย
สองดื่มครั้งที่สองค่ะ
สองดื่มครั้งที่สองจ้า
สองดื่มครั้งที่สามค่ะ
และสองดื่มครั้งที่สามค่ะ
โต๊ะสิบเก้าค่ะลูก
เชิญเลย
ลงโต๊ะสิบเก้าเลยลูก มีน้องท่านใดเพิ่มเติมอีกไหมจ้าสร้างบ้านทางบ้านสามารถสู้ได้นะจ๊ะ
ทางบ้านสามารถสู้ได้นะคะทางบ้าน
แจ้งน้องๆมาได้เลยนะครับ
ทางบ้านมี เอฟ ซี ใจดีไหมเอ่ย น้องๆก็ยังกำลังยืนรอ ยืนรออยู่นะจ๊ะ
เดี๋ยวน้องๆ
อ่ะมาม่าคะหรือว่าจะลองให้น้องๆเต้นโชว์ step อีกสักรอบค่ะ
อุ๊ย
สักหนึ่งก็ดีนะคะสัก
จะดีไหมอ่ะ
ใช่
หนึ่งก็ดีค่ะ
ก็น้องๆนะครับก็สามารถตอนนี้นะครับสามารถชมน้องๆผ่านทางไลฟ์ผ่านทางออนไลน์ได้นะครับท่านใดสนใจนะครับน้องๆคนไหนก็สามารถ ให้ดื่มน้องได้นะครับเดี๋ยวน้องไปดูแลนะครับ
ยู
มีเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
สวัสดีลูกค้าที่มาใหม่ทุกๆท่านเลยนะคะสามารถนั่งโต๊ะได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีน้องๆเด็กเสิร์ฟเข้าไปดูแลนะคะมาด้านหน้าก็ได้นะคะด้านหน้าก็ได้
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
นะคะโต๊ะหน้ายังว่างนะคะ เรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญ
สวัสดีนะคะ
ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดนะจ๊ะยังไม่เข้าใจกติกาของเรานะจ๊ะ ในการสู้ดื่มของน้องๆนะจ๊ะหรือเรียกน้องๆด้วยวิธีการใดสามารถสอบถามพนักงานในร้านได้เลยนะครับ มีท่านใดเพิ่มเติมอีกไหมจ๊ะ
มีท่านไหนเพิ่มเติมไหมจ๊ะสามารถยกมือได้นะคะ ยกมือได้เลยน้องๆยังรออยู่นะจ๊ะ เผื่อน้องๆคนไหนเหงานะคะเอาน้องลงไปพูดคุยได้เพิ่มเติมจ้า
ทางบ้านนะครับท่านใดนะครับลูกค้าทางบ้านท่านใดอยากจะให้น้องลงไปได้พักผ่อนนะครับก็สามารถให้ดื่มน้องนะครับได้นะครับเพียงแค่เริ่มต้นที่สองดื่มเท่านั้นนะจ๊ะให้น้องคนละสองดื่มน้องจะได้ลงไปพักผ่อนได้เลยนะจ๊ะฝากแม่ๆช่วยเอ็นดูน้องๆด้วยนะครับ เออ
เออ เห็นแบบชัดเจนเลยนะคะทีนี้เห็นแบบชัดเจนซูมไปเลยค่ะ
ใช
บอกเลยว่าหล่อ่ทุกคน
วันนี้ก็เป็นวันทดสอบระบบนะครับก็คือแบบ
ส่งยิ้มจุ๊บๆไปหน่อยลูกค้า เออทางบ้านเรากำลังดูเราอยู่ค่ะลูกค้า อันนี้ลูกแม่กวางหล่อทุกคนเลยอ่ะ วันนี้ชื่นใจมากเลย